เพราะว่าตรงนี้นะงบประมาณมันก็ไม่ค่อยมีเนาะอย่างที่ส่วนมากนี่จะเป็นของกศนเนาะอย่างผ้าพื้นเมืองทำอย่างนี้อย่างกศนก็จะเป็นของชำร่วยและงบน้อยไปตามรูปแบบนั่นแหละเพราะว่าช่วงนี้บอกตรงๆเลยแต่กลุ่มนี้นี่ก็มีลูกค้าอยู่บ้างส่วนมากมันจะเป็นส่วนราชการค่ะส่วนราชการแล้วก็ไปตามทางไทยลื้อนี่ส่วนมากเขาก็จะนิยมเสื้อผ้าพื้นเมืองก็ตามปะปะปลายปลายไปค่ะเพราะว่าปัญหาตอนนี้มันพวกหนุ่มๆนี่เขาไม่ค่อยสนใจเนาะเพราะเขาจะไปทำงานที่กรุงเทพไปอะไรจะให้เขามาทำเหมือนกับพวกแม่แม่ป้าป้าเขานี้ยากอยู่ส่วนมากก็คนมีอายุนั้นแหละที่ทำกันอยู่นี้นะอดทนแต่คนหนุ่มนี่เราก็เปิดโอกาสให้อยู่นะเยาวชนเขาก็ทำทำมันไปไม่ไปถึงไหนอะเพราะสมาชิกกลุ่มนี้เราก็ จะกระจายอยู่ในบ้านก็มีถ้าตัดเย็บอยู่ตรงนี้ถ้ามันเป็นด้นมือด้นอะไรแล้วก็เขาก็กลับไปทำบ้านได้ค่ะก็ที่กลุ่มนี้นะเพราะว่า ถึงบางครั้งตาเขาก็ไม่ดีเนาะก็ทำถ้าเวลาเขามีการมีงานมีอะไรที่เจ็บป่วยเราก็ไปเยี่ยม ให้กำลังใจเขาอยู่เอาผลกำไรตรงนี้นิดหน่อยค่ะเพราะว่าสมาชิกนี่มีมีอยู่ยี่สิบห้าคนและทีนี้มันทำงานไม่เหมือนกันคนหนึ่งก็ถนัดไปออกแบบคนหนึ่งก็ตัดเย็บคนหนึ่งก็ ด้นมือเก่งไปคนละแบบค่ะปัจจุบันนี้ทำกันจริงๆมีแปดคนค่ะเพราะว่าอย่างแม่นี่ไปงานบ่อยเนาะไปก็ต้องไปประชาสัมพันธ์ตามหน่วยงานต่างๆนะคะบอกถ้าต้องแม่นี่แต่งตัวไปถึงเขาบอกอันนี้อยู่ไหนอยู่ไหนแม่ก็จะเป็นคนหาตลาดค่ะหาตลาดช่างช่างที่เก่งที่สุดนี่นี่คนเสื้อสีม่วงนี่เก่งที่สุดเลยแล้วมีอีกคนหนึ่งก็วันนี้ไม่ได้มานะคะผู้สูงอายุเหมือนกันอายุเจ็ดสิบกว่านะหูตาดีอยู่นะนั่นก็ออกแบบเก่งเหมือนกันถ้าเทียบแล้วที่ผู้ที่มีอายุนี่นะชำนาญการ ทำมาตั้งแต่ สมัยก่อนๆอะทำไมสาวๆนั่นน่ะ นั่นแหละพอตามตลาดทั่วไปนี้มันก็ด้นเหมือนกันนะแต่ด้นไม่เหมือนกันนะอย่างบางที่บางที่นะ ที่ภาคเชียงใหม่ใช่ไหม ถ้าเชียงใหม่ก็ด้นด้นห่างๆเนาะเดินห่างๆแบบอย่างของเรานี่ประณีตหน่อยค่ะ ต่างที่นี่กับที่อื่นนี่เพราะเราจะรู้เลยนะว่าเสื้อผ้าตัวนี้ ของกลุ่มไหนกลุ่มไหนที่เป็นคนตัดคนเย็บคนด้นมันส่วนมากมันก็ส่วนมากก็เป็นผ้าเป็นพื้นเมืองเนาะพวกทางเหนือเราอะผู้ชายก็ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อคอจีนแต่งนั่นแต่งผู้หญิงก็เป็นเสื้อเสื้อไทยลื้ออะเสื้อไทยลื้อนี่มันก็เป็นธรรมดาธรรมดานะแล้วก็มีการตกแต่งด้นมือบ้างแล้วหาลายลื้อมาเสริม จ้ะของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ตามที่อบต ธกส หลายที่หลายแห่งค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เนาะแม่ก็ประชาสัมพันธ์ไปเนาะอย่างพวกเยาวชนพวกที่อยู่ในบ้านว่างว่างงานเนาะแล้วก็ที่ใครที่เก่งมันหลายๆด้านเนาะที่ตัดเย็บไม่เป็นก็เอามาให้อัด เรามีเครื่องอัดผ้าแล้วก็แบ่งกระจายกันไปตามนั้นแหละตามที่ตามเนื้อความภูมิใจก็คือที่สมาชิกกลุ่มร่วมตัวกันได้ก็ขอฝากเนาะก็ช่วยไปประชาสัมพันธ์ให้ด้วยเนาะ